บทที่ 23 ความตกตะลึงของปรมาจารย์เฉินเย่ สาวน้อยรูปร่างสูงใหญ่ที่นั่งข้างๆหัวเราะและพูดด้วยรอยยิ้มดูเขาสิหน้าเขาแดงแล้วน้องชายตาของคุณสวยจริงๆนะ สาวน้อยหน้าตาน่ารักตำหนิอย่าเสียงดังนักสิหยวนหยวนน้องชาย เจ้าอยากจะเข้าทดสอบระดับช่างตีเหล็กไหม ทั้งอูหลินพยักหน้าและตอบด้วยความกังวลเล็กน้อยว่าใช่ สาวน้อยผู้แสนหวานกล่าวว่าครอบครัวของคุณอยู่ที่ไหนหรือคุณครูของคุณอยู่ที่ไหน ทั้งอูหลินส่ายหัวอาจารย์ของฉันให้ฉันมาคนเดียวและบอกให้ฉันไปหาคนที่ชื่อปรมาจารย์เฉินเย่ เมื่อได้ยินชื่อเฉินเย่ท่าของหญิงสาวทั้งสองก็แข็งทื่อขึ้นและหญิงสาวผู้แสนหวานก็รีบพูดขึ้นว่า กรุณารอสักครู่ฉันจะไปถามว่าตอนนี้มาจารย์เฉินเย่ว่างไหมคุณเคยคุยกับมาจารย์เฉินเย่เกี่ยวกับผู้สื่อสารวิญญาณไหม ทั้งอูหลินส่ายหัวอีกครั้งเขาจะมีเครื่องสื่อสารวิญญาณได้อย่างไรกันแม้ว่าเครื่องสื่อสารวิญญาณจะสะดวก แต่ค่าธรรมเนียมการสื่อสารและค่าอุปกรณ์นั้นแพงมาก แม้แต่บ้านเกิดของเขาก็มีเครื่องสื่อสารวิญญาณแบบติดตั้งเพียงเครื่องเดียว เขาถึงกับวางแผนจะหาเครื่องสื่อสารวิญญาณแบบหยอดเหรียญเพื่อโทรหาแม่และพ่อของเขา ในภายหลังและรายงานว่าเขาปลอดภัยดี อาจารย์เฉินมีเด็กคนหนึ่งกำลังตามหาคุณอยู่จริงอยู่เขามีดวงตาที่โตมากและสวมเสื้อผ้าธรรมดา สาวน้อยหน้าตาน่ารักกล่าวขณะที่เธอกดหมายเลขเพื่อเชื่อมต่อกับอาจารย์เฉิน หลังจากวางสายเครื่องสื่อสารแล้วสาวน้อยผู้แสนหวานก็พูดกับถังอูหลินว่า น้องชายอาจารย์ใหญ่เฉินมีเวลาว่างสักหน่อยตามข้ามา ขณะที่เธอกล่าวเช่นนี้เธอก็เริ่มนำถังอูหลินไปที่ด้านข้างของห้องโถงใหญ่หยวนหยวนหญิงผู้มีพัฒนาการดี แลบลิ้นออกมาขณะที่เธอมองดูพวกเขาจากไปและพูดกับตัวเองว่าฉันไม่รู้ด้วยซ้ำเจ้าตัวเล็กรู้จักปรมาจารย์เฉินจริงๆเมื่อประตูโลหะของลิฟต์วิญญาณเปิดออกถังอูหลินแทบจะกระโดดด้วยความตกใจนี่เป็นครั้งแรกที่เขาเคยเห็นอะไรแบบนี้ มาสิมานี่สิสาวน้อยผู้แสนหวานไม่ได้แกล้งเขาเลยแต่กลับยิ้มอย่างอ่อนโยนให้เขาแทน ถังอูหลินเดินไปหาเธอ สาวน้อยผู้แสนหวานกล่าวว่าฉันชื่อหยุนเสี่ยวหลิงสำนักงานของปรมาจารย์เฉินอยู่ชั้น15ฉันจะพาคุณไปพบเขา แล้วเขาจะพาคุณไปทำการทดสอบระดับของช่างตีเหล็ก ขอบคุณพี่สาวถังอูหลินกล่าวอย่างสุภาพ หยุนเสี่ยวหลิงมองดูเขาสายตาของเธอเคลื่อนขึ้นลงเพื่อประเมินเขาแม้ว่าเด็กคนนี้จะสวมเสื้อผ้าที่เรียบง่ายมาก แต่เขาก็ยังดูดีมากที่สำคัญที่สุดคือดวงตาที่โตของเขาซึ่งทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งอิจฉาได้ ยิ่งไปกว่านั้นแม้ว่าเขาจะเป็นคนเรียบง่ายแต่เขาก็สุภาพมากทำให้คนอื่นมองเขาในแง่ดี ติ้งลิฟต์หยุดอยู่ที่ชั้น15และประตูก็เปิดออก มีห้องสองห้องอยู่ทั้งสองข้างของโถงทางเดินที่นำออกจากลิฟต์ หยุนเสี่ยวหลิงพาเขาไปที่ประตูบานหนึ่งซึ่งมีป้ายชื่อของเฉินเย่ติดอยู่เธอจึงกดปุ่มที่อยู่เหนือป้ายนั้น ท่านอาจารย์เฉินนี่หยุนเสี่ยวหลิงเองข้าพาเด็กมาที่นี่แล้ว เสียงทุ้มลึกดังขึ้นจากภายในห้องจากนั้นประตูก็เปิดออก สำนักงานแห่งนี้มีพื้นที่ประมาณ30ตารางเมตรมีโต๊ะไม้ขนาดใหญ่ที่กินพื้นที่เกือบ1 ใน 4ของห้อง ด้านหลังโต๊ะไม้มีชายวัย40ปียืนอยู่ชายคนนี้ไม่ได้สูงเป็นพิเศษแต่มีรูปร่างที่สมส่วนมาก ไหล่ของเขากว้างเป็นพิเศษโดยสวมแจ็คเก็ตสีดำพาดอยู่บนกล้ามเนื้อเดลทอย ในขณะนี้ เขากำลังดูแบบแผนการออกแบบที่วางไว้บนโต๊ะของเขา ปรมาจารย์เฉินหยุนเสี่ยวหลิงเรียกเบาๆเฉินเย่เงยหน้าขึ้นมอง สายตาของเขาจับจ้องไปที่ถังอูหลินทันที ขณะที่เขามองดูเขาด้วยสายตาที่อยากรู้อยากเห็นคุณเป็นศิษย์ของหมางเทียนใช่ไหม ครับสวัสดีครับอาจารย์เฉิน อาจารย์บอกให้ผมทักทายแทนท่านถังอูหลินกล่าวอย่างเคารพ ดวงตาของเฉินเย่ขมวดคิ้วเจ้าหมอนั่นตั้งเป้าหมายที่จะก้าวข้ามจุดสูงสุดเสมอ แต่เขากลับรับศิษย์หนุ่มอย่างคุณไว้ได้ไปกันเถอะฉันจะพาคุณไปทดสอบระดับของช่างตีเหล็ก ช่างตีเหล็กอาศัยอยู่ในโลกโลหะและไม่สนใจเรื่องอื่นใดในโลกเลย แม้ว่าเขาจะไม่เชื่อว่าหมังเทียนจะยอมรับศิษย์หนุ่มเช่นนี้แต่การทดสอบการจัดอันดับจะตรวจสอบทุกอย่าง หยุนเสี่ยวหลิงกล่าวว่าปรมาจารย์ฉันจะกลับลงไปที่นั่น เฉินเย่พยักหน้าขณะที่หยุนเสี่ยวหลิงยิ้มให้ถังอูหลินอีกครั้งก่อนจะมุ่งหน้าออกไป ไม่นานหลังจากนั้นเฉินเย่ก็พาถังอูหลินออกจากห้องและเข้าไปในลิฟต์วิญญาณอีกครั้ง พวกเขาขึ้นลิฟต์ไปพร้อมกับหยุนเสี่ยวหลิงแต่คราวนี้พวกเขาจะลงที่ชั้น3ขณะที่ลิฟต์กำลังเคลื่อนลง เฉินเย่ก็หันไปหาถังอูหลิน แล้วพูดว่าเจ้าหนูน้อยหมังเทียนไม่เคยบอกฉันเลยว่าตอนนี้เจ้าเป็นช่างตีเหล็กระดับไหน ถังอูหลินส่ายหัวอาจารย์ก็ไม่เคยบอกฉันเหมือนกัน เขาแค่บอกให้ฉันมาทำแบบทดสอบและรับงานบางอย่างหลังจากนั้น เขาสามารถรับงานได้เหรอในทางกลับกันหยุนเสี่ยวหลิงก็อดประหลาดใจไม่ได้การจะรับงานได้นั้นหมายความว่าเขาต้องเป็นช่างตีเหล็กระดับ2ขึ้นไปช่างตีเหล็กระดับ1ไม่สามารถรับงานได้โดยตรง ช่างตีเหล็กระดับสูงกว่าจะต้องรับงานและมอบหมายงานบางส่วนให้พวกเขา เฉินเย่ถามอีกครั้งแล้วคุณเข้าใจไหมว่าตำแหน่งช่างตีเหล็กจัดไว้อย่างไร ถังอูหลินพยักหน้าอาจารย์บอกว่าช่างตีเหล็กแบ่งออกเป็น9ระดับช่างตีเหล็กระดับ1และ2ถือเป็นระดับปรมาจารย์ ระดับ3และ4ถือเป็นระดับปรมาจารย์ระดับ5และ6ถือเป็นระดับปรมาจารย์ช่างฝีมือ ระดับ7และ8ถือเป็นระดับปรมาจารย์ช่างฝีมือ และเมื่อถึงระดับสูงสุดคือระดับ9พวกเขาถือเป็นระดับปรมาจารย์ช่างฝีมือศักดิ์สิทธิ์ เฉินเย่พยักหน้า ขณะนั้นลิฟต์ก็มาถึงชั้น3แล้ว ลาพี่สาว ถังอูหลินบอกลาหยุนเสี่ยวหลิงขณะที่เขาเดินตามเฉินเย่ออกจากลิฟต์ เมื่อเทียบกับชั้นที่15อันเงียบสงบชั้น3ของสมาคมช่างตีเหล็กกลับมีเสียงดังกว่ามาก ถังอูหลินได้ยินเสียงดังก้องกังวานของช่างตีเหล็กที่ทำงานอยู่ทั่วทั้งห้องโถง เฉินเย่พาถังอูหลินไปที่แผนกต้อนรับและพูดกับพนักงานว่าเปิดห้องทดสอบให้ฉันหน่อยและขอให้เจ้าหน้าที่สำรวจเข้ามา อาจารย์เฉินนี่ศิษย์ของคุณเหรอเขายังเด็กมาก เขาอายุแค่12ขวบด้วยซ้ำเหรอเจ้าหน้าที่มองไปที่ถังอูหลินด้วยความอยากรู้อยากเห็น เฉินเย่หยิบแบบฟอร์มจากพนักงานแล้วส่งให้ถังอูหลินกรอกแบบฟอร์มเหล่านี้ก่อนกรอกสถานการณ์พื้นฐานของคุณ ใช่ ถังอูหลินรับแบบฟอร์มและเริ่มกรอกแบบฟอร์มอย่างจริงจัง เฉินเย่อ่านตามจากด้านข้างขณะที่เขากรอกเอกสารถังอูหลินเกิดที่เมืองอะไหล่อายุ9ขวบ เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ของวิทยาลัยตงไห่คุณอายุแค่9ขวบเท่านั้นหรือ เมื่อทราบเรื่องนี้ทั้งตัวเขาและเจ้าหน้าที่ก็รู้สึกประหลาดใจ เขาอายุเพียง9ขวบแต่เขาก็มาสอบเป็นช่างตีเหล็กซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นในสมาคมช่างตีเหล็กมานานหลายปีแล้ว ในอดีต ผู้เข้าสอบที่อายุน้อยที่สุดคืออายุ8ขวบ6เดือนยิ่งไปกว่านั้นคนคนนั้นกำลังทำงานอยู่ที่ชั้น30ของสมาคมช่างตีเหล็ก คนคนนั้นเป็นอัจฉริยะด้านการตีเหล็กที่เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวในชีวิต ต่อหน้าต่อตาพวกเขามีเด็กน้อยอายุเพียง9ขวบหากเขาสามารถผ่านการทดสอบของช่างตีเหล็กได้นั่นจะหมายถึงอะไร เฉินเย่คิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยความสนใจมากขึ้นเพราะถังอูหลินเคยพูดไว้ก่อนหน้านี้ว่าหม่างเทียนให้เขารับงานโดยตรง นั่นหมายความว่าเด็กคนนี้เป็นช่างตีเหล็กระดับ2อย่างน้อยนี่คือความสำเร็จที่ทำลายสถิติ เจ้าหน้าที่คนหนึ่งกล่าวว่าอาจารย์เฉิน ห้องทดสอบที่3เปิดอยู่ ด้วยดวงตาที่หรี่ลงเฉินเย่หยิบร่างของถังอูหลินขึ้นมาตามข้ามา เขาต้องดูด้วยตัวเองว่าศิษย์ของหมางเทียนไปถึงระดับไหนแล้ว ห้องทดสอบที่เรียกกันว่านั้นจริงๆแล้วเป็นเพียงห้องหลอมโลหะเท่านั้น โดยธรรมชาติแล้วการทดสอบการตีเหล็กจะต้องดำเนินการในห้องเช่นนี้ ทันทีที่เขาเข้าไปในห้องตีเหล็กความกังวลของถังอูหลินก็คลายลงเล็กน้อย ห้องตีเหล็กนั้นก็เหมือนกับห้องของหมางเทียน นี่เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เขามาถึงที่เขาพบว่าตัวเองอยู่ในสภาพแวดล้อมที่คุ้นเคย นักสำรวจเป็นผู้หญิงวัยกลางคนที่เห็นได้ชัดว่ารู้จักกับเฉินเยเว่อาจารย์เฉินเย่ท่านพาคนมาทำการทดสอบด้วยตัวเอง ข้าเพิ่งได้ยินมาว่าเด็กคนนี้อายุแค่9ขวบถ้าเขาอายุน้อยกว่านี้อีกนิดเขาคงสามารถทำลายสถิติของประธานาธิบดีได้ เฉินเย่กล่าวว่าเราสามารถคุยกันได้หลังการทดสอบ นักสำรวจพยักหน้าและมองไปทางถังอูหลินที่นี่มีโลหะ15ชนิดเลือกมา1ชนิดเพื่อทำการตี ฉันจะให้คะแนนคุณตามโลหะที่คุณเลือกและระดับการหลอม ถ้าคะแนนของคุณเกิน60คุณก็จะได้รับตำแหน่งช่างตีเหล็กระดับหนึ่ง ใช่ ถังอูหลินพยักหน้าจากนั้นมองไปที่โลหะที่จัดวางอยู่บนขาตั้ง โลหะ15ชนิดที่แตกต่างกันแต่ละชนิดมีขนาด1 ใน 3ของตารางเมตร โลหะมีสีสันและคุณภาพที่หลากหลายแม้ว่าการทดสอบของช่างตีเหล็กจะดูง่ายเนื่องจากต้องทำให้โลหะบริสุทธิ์เท่านั้น แต่จริงๆแล้วการทดสอบนี้ทดสอบมากกว่าแค่ความสามารถในการทำให้โลหะบริสุทธิ์เท่านั้น นักสำรวจไม่ได้บอกเขาว่าโลหะเหล่านี้คืออะไรแต่ชี้ให้เห็นว่าเขาต้องระบุและทำความเข้าใจโลหะแต่ละชนิดด้วยตัวเอง และเลือกโลหะที่เหมาะกับความสามารถของเขาที่สุด คุณสมบัติของโลหะและผลลัพธ์การทำให้บริสุทธิ์มีความเชื่อมโยงกัน ซึ่งหมายความว่าคะแนนการทำให้บริสุทธิ์จะได้รับผลกระทบจากโลหะที่เลือก ถังอูหลินจ้องมองพวกมันและรู้ทันทีว่าเขาต้องทำงานอะไร หลังจากครุ่นคิดอยู่พักหนึ่งเขาก็หยิบโลหะชิ้นหนึ่งจากตรงกลางชั้นวาง เศษโลหะนั้นเปล่งประกายแสงสีเงินจางๆเมื่อพวกเขาเห็นเขาหยิบโลหะชิ้นนี้ เฉินเย่และผู้สำรวจต่างก็แสดงสีหน้าตกใจออกมาพวกเขาไม่เคยคาดคิดว่าถังอูหลินจะเลือกโลหะที่หนาและหนักเช่นนี้ ข้าเลือกชิ้นเงินหนักชิ้นนี้ถังอูหลินที่หยิบชิ้นเงินหนักขึ้นมาแล้ววางลงบนโต๊ะหลอมโดยไม่ส่งเสียงแม้แต่น้อย ความต้องการที่หมังเทียนมีต่อเขาสูงมาก เขาห้ามไม่ให้เขาได้ยินเสียงโลหะกระทบกันเว้นแต่เขาจะเป็นคนตีเหล็ก ก้อนเงินหนักก้อนนี้มีขนาด1 ใน 3 ตารางเมตรแต่จริงๆแล้วหนักกว่า300 กิโลกรัม แม้จะหนักมากแต่เฉินเย่ก็เห็นถังอูหลินหยิบมันขึ้นมาโดยไม่ต้องออกแรงเลย เจ้าหนู เจ้ามีพละกำลังไม่น้อยเลยจริงๆนักสำรวจอุทานด้วยความประหลาดใจ เธอเริ่มคิดได้ว่าเด็กชายวัย9 ขวบตรงหน้าเธอสามารถผ่านการทดสอบของช่างตีเหล็กได้ ถังอูหลินกล่าวว่าท่านอาจารย์ข้าขอเริ่มตอนนี้ เจ้าหน้าที่สำรวจกล่าวว่าเจ้าสามารถเริ่มได้ท่านมีเวลา1 ชั่วโมงในการทำเสร็จ จงทำให้บริสุทธิ์มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ระดับของการชำระล้างจะกำหนดคะแนนของเจ้า ใช่ถังอูหลินไม่ได้คิดอะไรไร้สาระและเริ่มทำงานอย่างชำนาญ เขาเริ่มทำงานทันทีโดยเปิดโต๊ะหลอมหลมโลหะและเพิ่มอุณหภูมิหลังจากนั้นเขาใส่เงินหนักลงไปและเริ่มเผาโลหะ เวลาที่ใช้ในการเผาโลหะยังถูกนับรวมในเวลาที่เขาต้องใช้ในการทำให้บริสุทธิ์ด้วย การทดสอบของช่างตีเหล็กไม่มีกลอุบายใดๆสมาคมมีข้อกำหนดที่เข้มงวดสำหรับช่างตีเหล็กทุกคน เนื่องจากงานของพวกเขาสะท้อนถึงชื่อเสียงของพวกเขาโดยตรง ถังอูหลินสูดหายใจเข้าลึกๆและยืดกล้ามเนื้อในขณะที่เขาปรับพลังวิญญาณภายในร่างกายของเขา ถังอูหลินค่อยๆปรับการหายใจของเขาขณะที่เขาดูอุณหภูมิของโลหะบนโต๊ะตีเหล็กและจ้องมองอย่างเฉียบคม เฉินเย่ยืนนิ่งไปด้านข้างขณะที่เขาดูถังอูหลิน เมื่อเห็นแววตาของถังอูหลินคมกริบขึ้นเขาก็อดไม่ได้ที่จะอุทานในใจว่าโอ้ หมังเทียนเจ้าได้อัญมณีมาจริงๆเฉินเย่เป็นผู้สนับสนุนการอุทิศตนอย่างแน่วแน่ในการตีเหล็กอย่างยิ่งใหญ่ที่สุดในชุมชนช่างตีเหล็ก เขาไม่ได้มีพรสวรรค์อะไรเป็นพิเศษเขาเพียงแต่ชอบอาชีพนี้เท่านั้นเขามาถึงจุดนี้ได้ด้วยการก้าวไปทีละก้าวอย่างมั่นคง โดยอาศัยความรักและความทุ่มเทในการตีเหล็กเท่านั้นในที่สุดเขาก็ได้รับการยอมรับจากโลกแห่งการตีเหล็ก ทั้งอูหลินยังเป็นเด็กอายุเพียง9ขวบเด็กอายุ9ขวบสามารถบรรลุสมาธิได้เช่นนั้นจริงๆนั่นหมายความว่าเขาเข้าใจความหมายของการตีเหล็กอย่างแท้จริง เมื่อเผชิญหน้ากับเด็กเช่นนี้ท่าทีของเฉินเย่ก็สดใสขึ้นทันที มือซ้ายของถังอูหลินกดปุ่มอย่างรวดเร็ว เพื่อนำมันออกมาจากโต๊ะตีเหล็กเมื่อได้อุณหภูมิที่พอเหมาะพอดี เจ้าหน้าที่สำรวจเริ่มบันทึกข้อความนี้ลงไปอย่างเร่งรีบ ในฐานะผู้สำรวจการทดสอบระดับของช่างตีเหล็กเธอมีประสบการณ์อย่างมากในบทบาทของเธอ จากรายละเอียดของถังอูหลินเธอสามารถระบุได้ว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เด็กคนนี้ตีเหล็กเงินหนัก ช่างตีเหล็กที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนแต่จะตีเหล็กเงินหนักได้อย่างแท้จริงได้อย่างไร เริ่มแล้ว แขนทั้งสองของเขาสั่นเล็กน้อยเมื่อค้อนทังสเตนบริสุทธิ์พันชิ้นปรากฏขึ้นในมือของเขา เขายกแขนซ้ายขึ้นอย่างคล่องแคล่วและเคาะเงินหนักสองครั้งทำให้เกิดเสียงดิงดิง สายตาของเฉินเย่เปลี่ยนไปที่หูของถังอูหลินเขาเห็นอย่างชัดเจนว่าหูของถังอูหลินสั่นเล็กน้อย เขากำลังฟังอยู่เขากำลังฟังเสียงสะท้อนของโลหะ ช่างเป็นเด็กดีจริงๆในขณะนั้นเองแขนขวาของถังอูหลินก็กระแทกลงมาด้วยความเร็วแสงทั้งห้องตีเหล็กก็เต็มไปด้วยเสียงหวีด และในชั่วพริบตาต่อมาค้อนทังสเตนก็กระแทกลงบนก้อนเงินหนักอย่างแรง ปังค้อนทังสเตนส่งเสียงร้องออกมาในขณะที่แร่เงินหนักกดเข้าด้านในเล็กน้อย ดวงตาคู่โตสวยของถังอูหลินเริ่มเปล่งประกายในขณะนั้น ขณะที่ค้อนในมือซ้ายของเขาตามมาอย่างรวดเร็วเสียงระเบิดดังขึ้นอีกครั้งในห้อง เสียงระเบิดทั้งสองครั้งดังก้องไปทั่วห้อง ขณะที่ดวงตาของเฉินเย่เบิกกว้างขึ้นเล็กน้อยนั่นคือค้อนทังสเตนบริสุทธิ์